สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่านะครับ ชี้เป้ารถสวย 90 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาชี้เป้า isuzu dragon eye คันนี้เป็นตัวสูงนะครับ แต่โหลดเตี้ย จัดทรงมาสวยมากล้อแม็กสวยๆออกเต็มๆกันเลยนะครับ เอาไปใช้งานลืมเลยนะครับ สภาพสวยมากสภาพภายในเดิมๆนะครับ แต่แคปหลังนะครับ ติดเครื่องเสียงเต็มลำนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆ คอนโซลแผงประตู เบาะนั่งสภาพสวยมากนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีภายในสะอาดนะครับ เครื่องเสียงจัดว่าสุดมากนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้ม เกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สภาพสวย เครื่องยนต์น้ำไม่ดันนะครับ ควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้สบาย แอร์เย็นเพลงเพราะเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ สภาพนี้นะครับหายากมากไม่ต้องปั้นเองนะครับ ในราคา 100,000 บาทเองนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากกับรถราคา 100,000 แต่ถ้าเราไปซื้อรถราคาหลักหมื่นนะครับ เอามาปั้นทะลุแสนแน่นอนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหารถสวยๆราคาถูกๆไม่เลือกซื้อเลือกชมกันอีกนะครับ